เนี่ยไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องสมองเลย อยากจะสมองจำได้ดีไปจนสิ้นอายุขัยเนี่ยทำได้ไหมคะ ไม่นอนดึกอ่ะไม่นอนดึกนอนในช่วงที่มันควรจะนอน นอนหลับให้ลึกหลับให้ได้คุณภาพ คุณดูมือถือแสงไฟก็ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาหารสมองพอไหมงั้นบางคนบอกว่าทานบีเบนไอ้ทานบีเบนที่หมอใส่ทั้งกาบ้าแบบเต็มที่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยจากข้าวมาบาเล่หมักอย่างเงี้ยได้กาบ้าเป็นสาร neurotransmitter ในสมองอย่างเงี้ยมีแมกนีเซียม ผักป๊วยเล้ง มีวิตามิน บี อ่ามีคาโมไมล์ผ่อนคลาย มี L-theanine คือใส่เต็ม max ของช่วยเรื่องการนอน แคปซูลยังทำจากพืช แต่ถามว่าบางคนหลับกินไปแล้วบอกโอ้โหดีเลยหมอหลับได้ดีมากก็คือเขาขาดอาหารสมอง แต่บีเบนไม่ได้ช่วยเรื่องแค่การนอนนะคะ มันใส่สารอาหารที่บำรุงเซลล์สมองอะลดการต้านการอักเสบของเซลล์สมองพาร์กินสันโรคทางสมองจะลดสมองเสื่อมก็คือคุณใส่พวกสารต่างๆที่ช่วยเรื่องบำรุงเซลล์สมองว่าง่ายๆนะคะ ความเครียดนี่สำคัญมาก คือถ้าคุณโกรธคุณโมโห แล้วก็บอกว่าตอนนั้นถ้าเกิดศึกษาช่วงระหว่างอารมณ์โกรธนะ เซลล์สมองคุณเหมือนรากต้นไม้อะโดนน้ำร้อนลดน่ะโดนน้ำร้อนลดเซลล์สมองตายค่ะ ฝึกนั่งสมาธิค่ะ ผ่อนคลาย หรือไอ้กินสารที่ L-theanine ที่สกัดจากชาเขียวที่เอาคาเฟอีนออกเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ การศึกษาเขาให้คนกินแล้วเขาบอกว่ามาตรวจเช็คคลื่นสมองจะเป็น alpha wave ได้สูงขึ้นนั่นก็อยู่ในบีเบนนะ ก็คือช่วยผ่อนคลาย แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากกินบีเบนคุณก็นั่งผ่อนคลาย นั่งสมาธิอะไรก็ได้ค่ะ